สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ต่ายจะมาย้ายต้นกล้ามะเขือเทศนะคะที่ได้ หว่านเอาไว้นะคะก็เป็นต้นกล้ามะเขือเทศที่ต่ายเพาะเองค่ะ ทีนี้ต้นเขาโตแล้วนะเนี่ยนะคะ ก็สามารถทำการย้ายไปปลูกได้เลยนะคะ คือบางคนอาจจะรอให้โตกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่าต่ายมองว่าขนาดเนี้ยโอเคกำลังดีแล้วเราก็เอาไปบำรุงต่อไปดูแลต่อไปใส่ปุ๋ยก็ว่ากันไปนะคะแต่ว่าถ้าแบบนี้เล็กเกินนะไม่ได้นะคะทุกคนเนี่ยสองต้นเนี้ยเล็กเกินไป นี่คือทั้งที่หว่านพร้อมกันนะคะแต่การเจริญเติบโตเห็นไหมคะว่าเขาเจริญเติบโตไม่เท่ากันเลยนะ มันอาจจะเกี่ยวกับความแข็งแรงของเมล็ดด้วยนะคะ หรือว่าคุณภาพของเมล็ดด้วยนะแล้วก็เรื่องของปัจจัยต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นดินในบริเวณนี้หรือว่าเรื่อง การ รับปุ๋ยรับธาตุอาหารนะคะไม่เหมือนกันเนาะทีนี้ค่ะทุกคนต่ายก็จะเลือกเอาเฉพาะต้นที่คิดว่าสมบูรณ์สวยไปปลูกนะคะต้นที่ยังไม่สมบูรณ์แบบนี้ก็ยังทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะเก็บไว้แบบนี้ก่อนเราจะเลือกเนี่ยต้นใหญ่ๆพวกเนี้ยเดี๋ยวจะเอาไปปลูกนะคะ แต่จะขุดไปเลยนะ คือตรงนี้จะไม่ได้ปลูกในแปลงนี้นะคะแปลงนี้เนี่ยยังไม่ได้ปรุงดินเลยนะ อันนี้ที่ต่ายมาหว่านเนี่ยคือมาหว่านในแปลงที่ยังไม่ได้ปรุงดินค่ะทุกคน แต่ก็จะขุดไป อ่ะ ติดไส้เดือนมาด้วย เดี๋ยวเอาภาชนะมาใส่นะคะ ช่วงนี้ก็จะมีต้นกล้าผักหลายอย่างเลยนะคะ แต่จะ ขุดแล้วเอาวางไว้ในนี้ นี่ค่ะ โอ้ ต้นนี้ เกือบพังละนะคะ บางต้นก็แบบติดติดกันเลยนะ อันนี้แบบรากมันหลุดนะคะทุกคน โอ้ยแต่ละ อันนี้พลาดแต่พลาดนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไป ปลูกในแปลงที่เตรียมไว้กันค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นแปลงยาวนะคะ ที่ได้เตรียมดินไว้นะคะ นี่ แปลงยาวนี้เราจะปลูกมะเขือเทศค่ะ ปลูกไปทีละต้นทีละต้นเลย ขอตั้งกล้องก่อน นี่เป็นดินที่ปรุงไว้นะคะ ร่วนมากนะคะ ดินดีเลย วางลงไปชุบ อันนี้คือมาพร้อมหญ้าเลยวัชพืช เราตั้งกล้องไว้ตรงนี้เลยนะคะ ก็ขุดปลูกไปทีละต้นทีละต้นค่ะ ต้นนี้เขามาแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนดูดิ รากคือเกาะดินอยู่นิดหน่อยนะคะ เราจะลงไปทั้งก้อนนี้เลยนะ จะไม่แยกเขานะคะ เดี๋ยวให้เขา ประสานของเขาใหม่ ต้นนี้ โอเคเลยนะคะ ดูสมบูรณ์ เสียวรากขาดมากนะคะ แต่ขุดมาไม่ค่อยดีเลยรอบนี้ อันนี้เป็น2ต้นติดกันนะคะ เดี๋ยวจะแยกนะ โอ้โห แบบใกล้กันมากๆอ่ะทุกคน แต่จะแยกยังไงเนาะ เดี๋ยวต้องพยายาม ต้องลองดู วิธีการแยกนะคะ แต่เคยไปเจอในช่องของต่างประเทศนะ เขาเอาไปแช่น้ำค่ะ เอาไปแช่น้ำให้ดินมันหลุดออกเอง นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปแยกเขาแรงมันเสี่ยงขาดเนาะ แต่ว่ารอบนี้นะ ต่ายขอลองเลยแล้วกันค่ะทุกคน เนี่ย แต่เคยเห็นคลิปของต่างประเทศนะคะ เขาได้มาแบบเนี้ย ที่มันติดติดกันแบบเนี้ยค่ะ แล้วเขาไม่กล้าแยกนะ เขาเอาไปแช่น้ำ แต่เองก็เสียวเหมือนกันนะเนี่ย กลัวรากเขาจะขาด อ่ะ ว้าว ได้ค่ะทุกคน นี่ ว้าว แยกฝั่งกันได้ ค่อยๆบี้ดินกันไป นี่นะคะ แยกได้รากไม่ขาดค่ะทุกคน ใส่ไปเลย ไม่แน่ใจว่าต้นนี้เขาจะรอดให้ไหม แต่ขุดมาไม่ค่อยดีเลย แล้วเขาเริ่มเหี่ยวแล้วอะ ยังไม่เท่าไหร่เลยนะคะ ต้นกล้าเริ่มเหี่ยว เอาละค่ะ ต้นกล้าหมดแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปขุดมาเพิ่มนะคะ เดี๋ยวดูว่าต้นไหนขุดเพิ่มได้บ้างนะ แต่จะมาขุดต้นนี้เพิ่มแค่ต้นเดียวนะคะ นี่เขาอยู่เดี่ยวๆตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ไปค่ะ ไปปลูกอีกที่หนึ่งนอกนั้น เดี๋ยวนะ ต้นที่ยังเล็กๆอะค่ะ แต่ยังไม่ขุดนะ รอให้เขาโตกว่านี้ก่อนนะคะ ไป ต้นนี้ต้นสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน เดินเลยตลอดเลย เลยแปลง มาแล้วนะคะ ต้นสุดท้ายแล้ว ที่เราจะขุดย้าย แต่พาทำแบบให้ดูทุกขั้นตอนเลยนะ ใครที่เป็นมือใหม่นะคะ ก็ เนี่ยดูได้เลยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากนะคะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ก็คือเราตั้งใจจะปลูกไว้กินเองนะคะ นี่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ได้ 12 ต้นนะคะ นี่นะคะ ต้นมะเขือเทศ เดี๋ยวเราก็รดน้ำตามได้เลยค่ะ แต่ก็จะรดด้วยน้ำเปล่านะคะ ไม่ได้ผสมอะไรนะ ว้าว ดูสิคะ รดแรงไป รดแรงเกินไป ช่วยหน่อย ช่วยประคองเขาหน่อย นะคะ อันนี้คือย้ายในช่วงเช้านะคะทุกคน รถแรงเกินไปต้นล้มเลยนะคะ เมื่อสักครู่นี้ ต้นนี้นะคะ ที่เหี่ยวเมื่อสักครู่นี้นะ ยังไม่ทันไรเลยค่ะ ทุกคนเหี่ยวแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะว่าเขาจะรอดให้เราไหม เอาละค่ะ รดน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ แต่ยังไม่เสร็จเท่านี้นะ แต่ก็จะเอากระถางเล็กๆมาปิดปกคลุมเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเราย้ายในช่วงเช้านะ คลุมไปค่ะทุกคน เดี๋ยวต่ายจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่าที่เราย้ายไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะวันนี้ต่าย ขุดมาไม่ดีเลยอะค่ะ ขุดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ย้ายต้นมะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ ก็เอากระถางปิดปกคลุมไว้แบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราย้ายช่วงกลางวันเนาะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ